ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับสำหรับเช้านี้ก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ เป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรทางช่องก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ แต่ต้องมีค่าน้ำมันช่วยทางช่องครับพี่น้องครับ บ่รายใหญ่ห้างครับคลิปนี้ครับเว้าหมองขายไปเลยนะครับพี่น้องครับท่านใด คิดว่าแพงกะผ่านก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮากะลดราคาลงให้ทุกคลิปครับพี่น้องครับ เพราะว่าหยังครับพี่น้องครับเพราะว่าผมขายงัวเนื้องัวหยังออกไปได้แล้ว ผู้ใดหางัว ร้อยกลางๆเลี้ยงไปหา ใหญ่กะลองพิจารณามั่งเด้อครับพี่น้องครับ งัวกลางงัวใหญ่ราคางัวไทยครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกนะครับงัวครับพี่น้องครับ ตัวใดรูปพรรณสันฐานหม่องใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับ ตัวใดบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิ โดยปกติแล้วทางช่องเฮากับประกันตำหนิค่าโทกค่าถอนมดลูกออกส่งสุดให้ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะบัดนี้หันมาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับ ผมเปิดราคาเดียวกันเลยครับมื้อนี้ครับมาเมืองคมที่หนึ่งนี่ครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกโตที่สองเด้อครับพี่น้องครับแม่สูง135บวก แม่อ้างๆพนๆลูกหมูแม่ทับแล้วครับพี่น้องครับแม่ทับแล้วทุกคม นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุ3-4 เดือนนี่ครับ3 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวตัวนวลนี่ครับเดี๋ยวไล่แม่เลี้ยวกันครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกสาวหนาๆใหญ่ๆ ลูกดีบ่ดีหัวโล้นครับพี่น้องครับบ่มีปุ่มเขาไหมครับพี่น้องเมืองหลายมือแล้วครับ เอาไป 17,500 บาทนะครับ ส่งฟรีอย่างที่น้ำเลี้ยน สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเกาไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่อ้างๆหนาๆครับ เนี่ยงวดไทยไงลูกผสมบามัน ผ่านไปคมที่หนึ่ง คมที่สอง ผู้ใดหางวชาโลเล่แม่เป็นซาโลเล่ลูกเป็นบามันอายุ2 เดือน แม่ก็135บวก นี่ครับ เอาไป 17,500 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับ แม่ห้างดีครับแม่ห้างดี ลูกสาวกะ สวยๆครับแม่นี่มีนมติงนะครับพี่น้องครับบอกกล่าวแจ้งไว้ก่อนแต่ว่ากับไม่มีอุปสรรคอย่างในการกินนมของลูกครับพี่น้องครับ ที่ ผู้เฒ่าโบราณถือว่านมตองนมติงเพิ่นยานหัวนมมันติดกันแล้วมันไงมันดูดนมบ่ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับตามที่ผมหูว่าข่าวๆตามที่พอเราบอกกล่าวแจ้งให้ฟังนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผ่านไปคมที่สองเปิดราคาเดียวกันไปเลยครับขายราคาเดียวกันไปเลยมาเมืองคมที่สาม เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่ก็สูง135บวก แม่ทับได้2 เดือน3 เดือนแล้วครับ ลูกตัวที่สองแม่โบดลูกโบด นี่ครับลูกเมียนะครับลูกเมียอายุ6 เดือน ตัวลูกเพิ่นสีหูสอยข้างหนึ่งที่ตัวผมลงคลิปดูๆครับพี่น้องครับ 17,500 บาทเช่นกัน นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น สีหูสอยข้างหนึ่งสอยของน้ำมักจักนี่ข้างนี้แหละครับพี่น้องครับ ลูกอ้วนๆแน่นๆบัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้อง ยกด้วยครับ ชุดที่1 2 3ใส่กันครับพี่น้องครับ ผมฉีดโคมละ 14,500 บาทครับ พี่น้องก็ไปบวกลบคูณหารกันเอาครับถ้ายก3โคมนะครับ คุ้มค่าแน่นอน เอาไปขายอยู่หน้าบ้านท่านก็ได้ครับพี่น้องครับ ราคานี้ครับพี่น้องครับ ผ่านไป บัดนี้มาเมืองชุดที่4ขายยกด้วยครับพี่น้องครับงัว4โตว เป็นแม่ลูกผู้หนึ่งโคมงัวลูกแรกแม่130บวกลบ2นี่ครับตัวแม่เพิ่น อันนี้ก็สิเป็น ไทยพื้นบ้านเฮาไทยกลางนี่แหละครับพี่น้องครับ ลูกไส้สิเข้า3 เดือน แล้วก็เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่3ลูกสาวอยู่2 เดือน นี่ครับ ไปลูกไป ไปยังทางไม่ต้องอยู่ไป นี่ครับสดบรมีนี่ตัวลูกสาวนี่ตัวแม่ งัว4 ตัวนะครับพี่น้องครับเอาไป 21,000 บาทชุดสุดท้ายครับชุดที่4ครับพี่น้องครับ ถ้าแยกสิเป็นงัวแพง พี่น้องเอาไปน้ำกันเลย นี่ครับ ให้มันชัดๆครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใด หรืออยาก โทรไลน์มาชมตัวจริง ก็ทักไลน์มาเบอร์ผมที่เก้าไปแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าก่อนที่โทรไลน์มาพ่อแม่พี่น้องก็โทรมาแจ้งผมก่อนนะครับเพราะว่าห้องไลน์ผมมันบ่แจ้งเตือนมันบ่เด้งไหมครับพี่น้องครับบอกไงว่ามันบ่เด้งครับพี่น้องก็โทรมาบอกก่อนว่าอยากไลน์ มา เมืองงัวอยากโทรไลน์มาเมืองงัววิดีโอคอลเมืองงัวหรือท่านสะดวกเดินทางมาเมืองตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องครับ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนจับ GPS มา ตำบลบ้านฝางมาฮอดตำบลบ้านฝางเราโทรมาหาผมเดี๋ยวผมสิออกไปรับครับพี่น้องครับของงัวอยู่บ่ห่างจาก ที่ตั้งของตำบลหรอกครับพี่น้องครับ ถ้าบอกว่าจับมาบ้านของผมเลยมันบ่ค่อยขึ้น GPS ว่ามันหมู่บ้านน้อยครับพี่น้องครับ ต้องจับมาตำบลบ้านฝางสิชั่วกว่าเด้อครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับพี่น้องครับ นี่ครับหรือว่าพี่น้อง ไปหารอมองหม่องอื่นก่อนก็ได้งัวเจดนี่ความสูงเท่านี้เท่านี้ลูกแบบนี้ แล้วก็ ราคานี่ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านนี่ มีบ่ถ้าบ่มีนี่จ้องกลับมาหาช่องเฮาครับกล้าท้าเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับจะสบุรีกันครับพี่น้องครับ แล้วจะมักซื้อน้ำไผ่กับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับซื้อในช่วงนี้ ท่านที่ซื้อในช่วงนี้ได้ดีทุกคนครับได้ดีหม่องใดซื้อ ในราคาที่บ่แพง แม้นว่าตลาดมันที่บ่ขยับขึ้นหรือว่าบ่ขยับลง ท่านก็บ่มีสิทธิ์สิขาดทุนได้หรอกครับพี่น้องครับว่าถ้าท่านไปเลี้ยงอ้วนครับเพราะว่าท่านซื้อในราคาที่ถูกนะครับพี่น้องครับ สมัยตะกี้โคมซ้ำนี่ก็30,000ปลายนะครับพี่น้องครับ สมัยซุมื้อนี่ก็เหลือ10,000กว่าบาทก็ตามยุคตามสมัยมาแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ